เช็คคุณภาพเสียงกันสักหน่อยครับทุกคน ได้ยินเสียงกันไหมครับ เช็ค เสียงดีหรือเปล่า คุณภาพเสียงโอเคไหม ภาพจอเสียงเป็นไงบ้างครับ กด8มา กด8มา ภาพจอเสียงเป็นไงครับ อีก2นาทีเริ่มครับทุกคน เดี๋ยวดูตลาดให้อีกทีหนึ่ง วันนี้ไปลุยกับ1นาทีนะ เสียงสะท้อนไหมครับ แล้วก็วันนี้ฝั่ง TikTok แล้วก็ฝั่ง ทูบค่ายแดงนะทุกคนก็กดเข้ากลุ่มมาก่อนครับ เพราะว่าวันนี้จะ มีสตรีมมิ่งผ่าน live trade ใน Zoom นะ ในนั้นจะไม่มี delay ครับ แล้วก็เข้าฟรีอีกด้วย วันนี้ถ้าอยากได้ความรู้คุยกันแบบใกล้ชิดก็เจอกันใน Zoom นะ วันนี้ผมจะโฟกัสคอมเมนต์ใน Zoom ครับ กดมาที่บ้านเขียวนะทุกคน เดี๋ยว test ตลาดให้ก่อนเลยครับ วันนี้ก็อยู่นอกสถานที่นะ อยู่หนองคายครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ บินไปที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ลาวกัน ก็เลยมาแวะพักที่หนองคายกันก่อนครับ เพราะว่าค่อนข้างเหนื่อยตอนนั่งรถไฟมา เดี๋ยวเทสไม้ก่อนครับ ทุกคนไม่ต้องรีบ สวัสดีครับ อ่ะ เคาะจอเคาะใจมา ไปตามไลฟ์ผ่าน ซูมนะทุกคน ในบ้านเขียวครับ เข้าไปที่บ้านเขียวเด้อ นี่เจอข่าวบ่ายสอง สวัสดีครับทุกคน ใครได้ยินเสียงกดเลข8มาหน่อยสิ กดเลข8มา ผม นั่งรถไฟมานะทุกคน ตอนนี้ก็มาไลฟ์ในห้องน้ำครับ เดี๋ยวกลัว อยู่กับเพื่อนอีกคนได้ วันนี้อาจจะใช้พละกำลังเสียงไม่ค่อยเยอะนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่บิน พี่เอเกน พี่กันพงศ์ พี่แปซิฟิก พี่ทูมี พี่กัน โอเค วันนี้เทรด1นาทีกันนะทุกคน ก็ค่อนข้างไวนิดนึง ปิดจ็อบไว แล้วก็สามารถคุยกันเรื่องอื่นต่อได้ครับ วันนี้ก็จะไปกันแบบไวๆ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามาสักครู่นะทุกคน พี่เทรดในไหนครับ ตอนนี้เทรดอยู่ในซูมครับ ทุกคนเข้ามาที่บ้านเขียวนะ มาเรียนรู้พื้นฐานไปพร้อมกันครับ มา ตอนนี้บ่ายสองพอดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามากันสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวสอนพื้นฐานบวกเทรดจริงไปในตัวเลย วันนี้ถ้าใครอยากได้ความรู้แบบใกล้ชิดเรียนรู้พื้นฐานนะทุกคน วันนี้ตอนนี้ stream ผ่านซูมอยู่ในนั้นจะไม่มี delay สักวิเลยครับ แล้วก็จะค่อนข้างตอบสนองกับคอมเมนต์ค่อนข้างไวมาก วันนี้ทุกคนสามารถผ่าน ลิงก์ซูมเลย กดเข้ามาที่บ้านเขียวขอลิงก์จากแอดมินได้เลยนะ อ่ะ มาพร้อมกันยังครับ พร้อมแล้วเลย มา พร้อมแล้ว8มาทุกคน17คนเองอะเดี๋ยวนี้คนเข้า ห้องซูมไม่ค่อยเยอะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะมีขาประจำเยอะมากนี่พี่กันพี่หมีพี่มี่พี่หมี <laughs> พี่มี่ โอเค มา เริ่มกันเลยครับไม่มีใครในห้องนี้เป็นมือใหม่ กดเลขหนึ่งให้ผมสักหนึ่งบทเพลงครับ กดเลขหนึ่งมา ทุกคน มีกี่คน มาดูกัน มากดเลขหนึ่งมาเดี๋ยวจะได้สอนพื้นฐานแล้วก็เดี๋ยวลุยเทรดจริงกันครับ อันดับแรกวันนี้ผมอยากให้ทุกคนมีโบรกเกอร์หรือว่าแอปเทรดเป็นของตัวเองก่อนครับเพราะว่าอย่างน้อยแล้วก็จะได้ทำตามไปพร้อมๆกันเรามีถ้าเกิดว่าสมัครผ่านลิงก์ที่แอดมินส่งให้เราจะมีตัวพอร์ต demo ไว้ให้ทดลองเทรดกันก่อนได้ด้วย โดยไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินจริงตั้งแต่รายแรกนะทุกคน ยังไงก็ตลาดนี้ก็ต้องใช้ เรื่องของระยะเวลาในการเรียนรู้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปครับ นะพอมีโบรกเกอร์เทรดแล้ว ผมก็แนะนำเป็นโบรกเกอร์ 8xtrade นะเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้รับสัญญาณตัวที่วันนี้เราใช้เทรดด้วย เพราะว่าตอนนี้โบรกเกอร์ 8x เขาจ่ายค่าสัญญาณแทนเราอยู่ทุกคนเคยได้ยินเรื่องของสัญญาณ AI หรือว่าสัญญาณเทรดไหมครับ ถ้าเคยได้ยินนะก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการ เทรดให้เราในเรื่องของ เสียงแจ้งเตือนหรือไม่จะเป็นตัวชี้วัดที่ออกมาเป็นลูกศรให้เราครับ อย่างน้อยเรามาคัดกรองเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะ วันนี้ก็มาฝั่งโบรกเกอร์ก่อนครับ อันดับแรกมาที่ดิจิตอลนะแล้วก็ เปิดสินทรัพย์ครับเนี่ยหรือว่าเปิดสินทรัพย์นะ Open New Asset แล้วก็มาดูครับอย่างตัวแรกตัวนี้เราจะเทรดกราฟของตลาดโลกกันเพราะฉะนั้นโฟกัสไปที่ตัวที่ผมติ๊กไว้แบบนี้ใครไม่ทันบอกผมนะทุกคน เนี่ยหลักๆแล้วมันจะมี6คู่เงินที่ทำงานร่วมกับสัญญาณครับ เห็นไหมมี GU มี EU GJ EJ EG แล้วก็ AU ทำไมผมถึงเรียกด้วยตัวย่อสั้นๆแบบนี้ครับทุกคนเราจะใช้เรียกของชื่อเล่นของมันด้วยตัวที่1กับตัวที่4อย่างคู่แรก EU คู่2 EJ เราก็เปิดมา1คู่ครับ ตอนแรกถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นกราฟของเส้นแบบนี้ใช่ไหมให้เรามากดตั้งค่าครับ เป็นแท่งเทียนแบบนี้ แล้วก็ขั้นตอนถัดไป อันนี้เขาจะเรียกว่า time frame หรือว่า time period ก็คือแท่งเทียนเราทำงานกี่วิกี่นาทีขึ้นอยู่กับตรงนี้เลย อย่างตรงเนี้ยเราจะต้องตั้งเป็น 1 นาที เพราะว่าวันนี้เราจะเทรดกราฟ 1 นาทีซะส่วนใหญ่ เนี่ยใครเปิดได้ 1 คู่เงินแล้วนะ ตั้งแท่งเทียนอย่างถูกต้องแล้วเปิดอีก 5 คู่ขึ้นมาครับ เนี่ยผมเปิดไว้ครบแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยว มี GJ GGU เนี่ยอันนี้คือกราฟที่เราเทรดกันบ่อยที่สุดครับ มีคู่อะไรบ้างเราเปิดมาให้หมดเลย นี่ 6 คู่เงิน ใครเปิดครบแล้วกดเลข 8 มาทุกคนจะได้ไปขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวสอนเทรด คร่าวๆก่อนว่ากดยังไงซื้อขายยังไงด้วย รู้จักกับตลาด binary option กันแบบคร่าวๆครับ กดทันแล้วกด 8 มา โอเค มีทันคนเดียว ที่เหลือไม่ทันใช่ไหมครับ โอเค พี่หมีพี่เป็นแล้ว <laughs> เป็นแล้วไม่ต้องตอบครับ พี่ปอนขอลิงก์สมัครโบรกเกอร์จากแอดมินได้เลยครับ มาขั้นตอนถัดไปนะทุกคน มาดูเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขาย กันดีกว่า อันดับแรกเราจะเล็งไปที่หน้าฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายจะเป็น GPS นะ ฝั่งขวาจะเป็นยานพาหนะครับ สุดท้ายแล้วเราต้องเทรดเองอยู่ดี เนี่ยพอมีสัญญาณเกิดขึ้นแล้วให้เรามาตั้งเป็น 1 นาทีถัดไปแบบนี้ ใส่จำนวนเงินที่เราอยากจะเทรด แล้วก็กดซื้อขายครับ เนี่ยปกติแล้วเราจะต้องกดให้ทัน ตอนที่กราฟเหลือ 1 วิสุดท้ายของสัญญาณ เนี่ยพอหมด 1 วิหรือว่าพอหมด 1 นาทีแล้วมันจะขึ้นเป็น 59 วิถัดไปครับ แบบนี้ก็คือแท่งเปิดมันเปิดไปแล้ว ปกติแล้วเราจะต้องซื้อกดซื้อลงตอนที่แท่งเปิดแท่งนี้เห็นไหม แต่พอมันไม่ทันเสร็จแล้วอ่ะเราก็ต้องไปเทรดแท่งอื่นครับ เนี่ยอย่างตอนนี้มี EG เข้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเทรดกันยังไงด้วย คู่เงินของ EG เห็นไหม อันดับแรกเราใส่เวลาเป็น 1 นาทีก่อนครับ สัญญาณตัวนี้จะคาดการณ์แท่ง 1 นาทีถัดไปว่าเป็นในทิศทางขาขึ้นหรือว่าขาลง ลูกศรสีแดงคือให้เรากดซื้อลงในแท่งถัดไป แล้วก็ใส่จำนวนเงินลงทุนครับ แล้วก็ รอกดซื้อขายตอนที่สัญญาณเหลือ 1 วิสุดท้าย อันนี้คือการทำงานของสัญญาณนะทุกคน แล้วมาดูเงื่อนไขครับว่าวินกันยังไง แล้วก็ การจ่ายเงินของตลาดนี้ทำยังไง กดซื้อลงแบบนี้ จากนั้นก็รออย่างเดียวครับ รอเนี่ยพอเรากดซื้อลงใช่ไหมมันจะขึ้นเส้นแดงให้เราแบบนี้ ส่วนเส้นขาวที่วิ่งอยู่ตรงนี้คือตัวราคาที่มันเด้งไปเด้งมาครับ อันดับแรกคือถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าใจนะ กราฟที่วิ่งเป็นเส้นประเส้นนี้จะต้องวิ่งใต้เส้นแดงครับ จนถึงเวลาไหนใช่ไหม จะจนถึง 4 บ่าย 2 9 นาทีครับ อันนี้คือเวลาปิด ตลาดนี้เราตั้งเวลาปิดอย่างเดียว ไม่ต้องกดปิด ไม่ต้องกดขายเลยครับ คือเราคาดการแท่งต่อแท่งเลย อย่างสัญญาณตัวนี้ก็คือคาดการแท่ง1นาทีถัดไป ว่าเป็นในทิศทางขึ้นหรือลง แต่ถ้าไม่วินทุกคนเห็นลูกศรตัวที่2ไหมเนี่ยที่มันกระพริบอยู่ครับ มันจะมีเรื่องของการทบไม้ด้วยอันนี้คือระบบการทบไม้หรือว่า เป็นระบบที่เขาเรียกว่ามาติงเกล ก็คือใส่จำนวนเงินเป็น2เท่าของไม้แรก ถ้าเกิดไม่ win นะทุกคน worst case มันไม่ win เราจะต้องทบครับ แต่ถ้ามัน win แบบนี้แล้วไม่ต้องทบเลย ก็คือปิด win ได้กำไรในไม้แรกเลย แต่ถ้าไม่ win เนี่ยเราจะขึ้นไม้2ครับ ขึ้นไปไม้2ระบบเทรดการทบไม้จะทำไม่ให้เราอยู่กับตลาดนานเกินไป เพราะว่า อันดับแรกถ้าเราเทรดเท่าเดิมนะทุกคน มันจะมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์หรือว่า profit ครับ ก็คือเราเทรด100 เราไม่ได้100 ถูกไหม เพราะว่าเราต้องหักค่าดำเนินการให้โบรกเกอร์ เทรด100เราได้90 บาท แน่นอนครับ ถ้าเราเทรดไม้2แบบทบไม้2ในราคาเท่าเดิม แล้วก็ถึงเราเทรดไปเราก็โดนโบรกเกอร์กินเรื่องของ เปอร์เซ็นต์การจ่ายอยู่ดี เพราะฉะนั้นถึงมีระบบการทบไม้เกิดขึ้นนะ เพื่อไม่ให้เราอยู่กับตลาดนานเกินไปครับ อ่ะ มาลุยกันต่ออ่ะใครไม่เข้าใจอีกไหมครับ ตัว ใครพอเข้าใจแล้วกดเลข8มาทุกคน ปวดหลังมาก <laughs> มา เปิดได้แค่2อันครับในโทรศัพท์โอเค ไม่เป็นไรครับ ใครเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราถ้าใครยังงงๆอยู่กดเลข1นะทุกคนแต่ถ้าใครยังไม่งงแล้วก็เดี๋ยวลุยกันเลยครับ ตอนนี้มี คู่ ที่เปิดไปแล้วมี GU มี AU แล้วก็มี GU แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าพิเศษมากครับ อย่างที่ผม พูดไปตอนแรกในเรื่องของสัญญาณไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รีบไปใช้ก่อนที่จะหมดโปรนะ เพราะว่า โบรกเกอร์ 8x เขามาทำสัญญาร่วมกับทาง sigzy ครับ ปกติตัวสัญญาณ 5 นาทีที่เราใช้เดือนละ 3,200 บาทที่เราใช้กันอยู่อะ ตัว 5 นาทีจะอยู่ที่ 3,200 ครับ แต่ตัว 1 นาทีที่เราเทรดกันที่โบรกเกอร์เขาจ่ายให้เราอยู่ตอนนี้มันฟรีจริงๆนะทุกคน ใครยังไม่มีรีบทักไปหาแอดมินแล้วก็ขอลิงก์สมัครครับ และนอกจากนี้ก็จะได้ลิงก์ห้องเทคนิคลับด้วย เดี๋ยวผมจะพูดท่อนถัดไปนะว่าห้องเทคนิคลับสำคัญกับพวกพี่ยังไง ตอนนี้รอก่อนครับเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นปกติแล้วเอาง่ายๆนะทุกคน ถ้าเกิดพวกพี่เป็นคนธรรมดา พวกพี่จะไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือชี้วัดครับวันนี้พี่จะเทรดตามสัญญาณเป็นแค่อย่างเดียวถูกไหม เนี่ยพี่จะกดซื้อขายขึ้นกับลงตามสัญญาณอย่างเดียว แต่ในห้องเทคนิคลับจะไม่ใช่แค่การกดตามสัญญาณอย่างเดียวแล้วมันคือการคัดกรองกราฟเพิ่มจากสัญญาณแล้ว เนี่ยมันก็เลยมี indicator ที่ผมใช้เพิ่มเติมเข้ามา และความรู้พวกนี้ผมเอามาจากห้องเทคนิคลับหมดนะและมันฟรีเหมือนกับสัญญาณเลยก็คือใครมีตัวสัญญาณ1นาทีตัวนี้สามารถเข้าไปเรียนกันได้ทุกคนเลย วันนี้แค่เงื่อนไขของการเข้าห้องเทคนิคลับหรือการมีสัญญาณใช่ไหมทุกคนมีพอร์ต 8xtrade แล้วก็มีเงินในพอร์ต 1,500 บาท และเงินพี่คือเงินพี่ครับเราเติมเงินให้ตัวเองผมถึงกล้าพูดว่ามันฟรี เราไม่ต้องเติมเงินให้ใครครับไม่จำเป็นจะต้องมาเติมเงินให้ผมด้วย วันนี้เราเติมเงินให้ตัวเองเข้าไปเรียนล้วนๆครับได้ทั้งสัญญาณได้ทั้งห้องเรียนวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ไลฟ์ บ้านเขียวนะทุกคนเข้ามาที่บ้านเขียวครับขอลิงก์จากแอดมินได้เลย ดูสัญญาณนี้ได้ที่ไหนขอทางแอดมินเลยครับ นะเดี๋ยวเรา รอ สักครู่นะทุกคน หลบลอส รัวๆไหมใครแอบเข้าไปบ้างเนี่ย มีใคร แอบกดซื้อขึ้นกันหรือเปล่า พี่รัก สิกันขอจากแอดมินได้เลยครับโอ้วินโอเค มาทุกคน ถ้าตลาดวินดีอย่างนี้ก็ไปครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูเทรนตลาดดีๆนะเดี๋ยวผมจะเช็คให้อีกหนึ่งระดับครับให้ทุกคนเข้าไม้กันได้แบบโดน loss น้อยที่สุดหรือว่าเก็บ win ให้ได้เยอะที่สุดด้วย แต่ว่าวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ปล่อยความรู้นะทุกคนวันนี้จะเป็นพันธสัญญาของไลฟ์บ่าย2แบบนี้คือช่วงเวลาที่ได้นั่งเทรดด้วยกันครับ ส่วนตัวผมก็จะเทรดอยู่แล้วสำหรับช่วงเวลาบ่าย2เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ตลาดเปิดด้วย แต่ห้องเทคนิคลับวันนี้ความรู้มันแน่นอยู่แล้วผมอยากถอดสมองทุกคนมานั่งเทรดพร้อมกันเก็บ win เฉลิมฉลองพร้อมกันโดน loss ก็พากันหยุดพร้อมกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้เทคนิคของผมผมประจำอยู่ในห้องเทคนิคลับวันจันทร์ตอน4โมง ทุกคนสามารถไปเรียนเพิ่มได้ในวันจันทร์ตอน4โมงนะ จนวันนี้ก็จะมีโค้ชคนอื่นที่วนมาสอนเทคนิคเหมือนกันครับ นะ มาเดี๋ยวเรารอสัญญาณเข้าครับบวกเทคนิคด้วย ทำไมหมุนนะ รอครับ ใครมีคำถามอะไรรีบพิมพ์มาก่อนที่ไม้มันจะมานะ <coughs> ก่อนที่ไม้มันจะเปิดนะครับ ใครมีคำถามอะไรรีบพิมพ์มานะ ส่วนใครเป็นมือเก่ากำลังรอเข้าไม้อยู่ กดเลข8มาทุกคน เฮ้ยมันจะหมุนนานไป โรงแรมครับใช้เน็ตของโรงแรมอยู่ด้วย <laughs> ไลฟ์ให้พวกพี่เนี่ยคือใช้เน็ตโรงแรมอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคู่ไหนมาพี่บอกผมเลยทุกคนถ้าพิมพ์ทันนะ เดี๋ยวผมช่วยเช็คครับ ตอนนี้เน็ตมันหมุนอยู่ แต่โบรกเกอร์ยังทำงานอยู่นะ เน็ตโรงแรม <laughs> มีคู่ไหนมาพี่ในช่องแชทในห้องซูมนะบอกผมนะระดับ พาเก็บ win เสร็จแล้วไปเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมกันต่อนะ มาดูคู่ EG ครับ ต้องแท่งใหญ่กว่านี้ครับ กราฟเป็น sideway ครับ หายหมุนอีกแล้ว <laughs> ไลฟ์แบบมี อุปสรรคมาก มาทุกคน ไม้นี้ต้องไปครับ ตั้งไปที่ตัว EG นะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินครับ ตั้งเป็น1นาทีถัดไป โอ้โห ไม่ทันว่ะ รอกราฟแดงนะทุกคน แล้วกดซื้อขึ้นครับ เล็งไปที่หน้าจอตัวเอง เรายังกดซื้อขายทัน ถ้ากราฟเป็นสีแดงพวกพี่กดซื้อขายขึ้น เพราะหลักๆแล้วการเทรด1นาทีของเราอ่ะ จะมีช่วงเวลาในการซื้อขายที่ 30 วิ เนี่ย ถ้าเกิดว่าวิ่งถึงเลข 30 เมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะไม่ให้เราเทรดใน1นาทีนี้แล้วครับ ต้องไปเทรดใน1นาทีถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าใครจะกดซื้อขึ้นต้องรอกราฟแดงก่อนแล้วพี่ก็กดซื้อขายขึ้นครับ ใครเข้าแล้วกด8มาทุกคน โอ้โหไม้นี้ชอบ วิ่งฝั่ง60ครับ เดี๋ยวลุ้นกันไม้นี้